ป๊าดพี่น้อง โอ้ยออกอีกแล้วออกอีกแล้วออกอีกแล้วมาเบิ่งตามมาตามมาอุ้ยดอกกำลังงามเลยพี่น้องนี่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 อุ้ยตะมุตะมิเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดอุ้ย อืมอุ้ยกำลังงามพี่น้องกำลังงามอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังงามเลยเนี่ย หาบนวางก่อนเนี่ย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 พี่น้องนี่ เราต้องพยายามเนาะบ่ให้ฮักมันอันนั้นมันจะได้เกิดอีกเนาะครับเนาะเนี่ยโอ้ยหักเลย อืมพี่น้องเนี่ยดอกนี้ก็งามนี่พี่น้องเดี๋ยวเด้อหักมันจะดิน ป้า ติโทติโทติโทติถังพระไอ้เบิ่งเฮ็ดพี่น้องหมู่เขาไปหาเฮ็ด เพราะเฮามาหานี่เบิ่งเนี่ยโอ้ยนี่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 มาเบิ่งเนี่ยนี่นี่กำลังขึ้นเลยนี่ โอ้ยโอ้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 ตาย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 เดี๋ยวเบิ่งนี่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 อวบๆเนาะครับเนาะเนี่ย เบิ่งเนี่ยนี่อู้สุดยอดสุดยอดนี่เบิ่งเนี่ยนี่มีแต่งามๆเบิด อันนี้ก็เอาไปกินแกงนะพี่น้องเอาไป อุ้ยอ่ะ อืมขึ้นมาสองดอกเลยพี่น้องอุ้ยงามหลายงามหลายพี่น้องโอ้ยตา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 ย เนี่ยต้องมาจอบเอาได้ละเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยฮากมันมันจะได้โป่งไหมเนาะครับเนาะเขาเด็ดฮากออกได้พี่น้องให้โป่งไหมนี่อุ้ยจุมูจิมี่เบิ่งนี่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 อุ้ยมาอวดมาอ้างอีกเอ้ยอ้างพี่อ้างน้องนี่นี่เงานี่ก็ได้ นี่ โอ้ยตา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 ยพี่น้องนี่งาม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 โอ้ยตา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 ย เนี่ย อุ้ยมันเคยออกมันก็ออกตลอดเลยครับนี่นะเบิ่งนี่นี่นี่ปลอดสารพิษพี่น้องอุ้ยเบิ่งหาหาหาอีกหาอีกโอ้ยพี่น้องมาเบิ่งได้แล้วตาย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 เบิ่งนี่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอุ้ย เบิ่งนี่นี่ ดอกกำลังงามเลยพี่น้อง อุ้ยสะออดสะออดสะอ่อนอ่อนซนนครพนมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่โอ้โหนี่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 มามาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งนี่นี่นี่อุ้ยคักหลายโอ้ตาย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  เนี่ยอุ้ยหมู่เขากินเห็ดเพาะเขาจะมากินเห็ดตีนช้างนะครับพี่น้องนี่คือ แนวอยู่แนวกินอีสานบ้านเฮาเนาะครับบกอึดแนวอยู่แนวกินเนาะโอ้ยได้หม้อหนึ่งแล้วมันยังโบบานพี่น้องนี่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 มาเบิ่งอีกนี่ เนี่ย เนี่ย สุดยอดมากๆเลยนะครับเนี่ยคือเห็ดตีนช้างที่อ่าเอาไปกินงวดก่อนอุ้ยเอามาก้อยเนาะครับพี่น้องแซ่บเอาไปต้มแล้วก็มา ฉีกเป็นชิ้นๆแล้วก็ก้อยแซ่บหลายครับเนี่ยเห็ดตีนช้างเบิ่งไงนี่อุ้ยผลงานมื้อนี้ครับว่าเนี่ยออกเนี่ยเนี่ย สุดยอดสุดโต่งอีหลีเนาะครับเนาะ